สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น kobelco SK140 LC รุ่น 11 เจอดินตับม้ากันว่าดินแข็ง แข็งชนิดพิเศษนะครับ โอ้ ยกตัวลอยเลยนะ K5V ครับ ค่อยๆ ดึงมา ดินเป็นก้อนเลย แม่ หน้าหนาวแต่ว่าอากาศร้อนเหมือนเดิมครับนะ อันนี้ก็ขูดรอนะ ขูดรอรถดำครับ จะขุดเลยไม่ได้พี่น้อง มันแข็งมาก 14 ตันกับ 200 กิโลกรัมครับ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้า 0.60 ลูกบาศก์เมตร บักเก็ตของเขา เก๋งนิรภัย หลอดไฟ 5 ดวงครับ ข้างหลัง ข้างหน้า 5 ดวง ข้างหลังอีก ไฟท้ายวึบวับวึบวับ 4 มิลครับ รุ่น 11 วางเครื่องอีซูซุครับนะ 4 สูบ เขามันเร็ว เอ้ย จะไปทางไหนเอ่ย โอ้ ไปเล่นฝั่งนู้นครับ อ่ะ เดี๋ยวแอบๆ กันเนาะ เพราะว่ามันแคบ เอา หน้ากากดำตั้งรับครับ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็ก 3 แฉกครับ เฟรมเป็นตัว X 89 พลังม้า วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที 4JJ K5V ตัวเดินแนปโก้ครับ ค่าตัว 3 ล้านต้นๆ นี่แกะมาจะ 4 ปีแล้วนะ ย่างเข้า 4 ปีครับนะ จะตามดูเรื่อยๆ พอถึง 10,000 ชั่วโมงจะเป็นยังไง แข็งมากครับดินโซนนี้ ช่วงล่างเทียบเท่า 200 ครับนะ หมายถึงว่าโซ่นะ <laughs> โซ่น่าจะพอๆ ราคาสูสีกับ 200 ครับ ดูแลโดยอาริยะ อิควิปเมนต์ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ขุดอย่างนี้ก็ประมาณค่าตักประมาณ 100 ครับนะ เอา 8 4 โบครับ โอ้ ไม่มีโบต้องโทษที ไหวไหม ไหวไหม แรงดีครับนะ มีแต่เครื่องสองอัพนี่สบายมากครับ ผ่านครับ อ๋อ เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้ ดูหลายๆ มุมพี่น้อง ช่วงล่างก็ 7,000 ชั่วโมงยังเปรี๊ยะครับนะ จะเล่นของแข็งแล้ว หรือมาร่มมาครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนกลางวัน กลางคืนหนาว แกจะดึงดินรอครับนะ โอ้ บุ้งกี๋เนี่ยเชื่อมเหล็กสองชั้นนะครับนะ <laughs> แหม ขาดน้ำมันจะลิ้นแข็งหน่อยพี่น้อง ข้างในนี่แอร์เย็นฉ่ำครับ โอ้ รถยังสดมาก ย่างเข้า 4 ปีเนาะ ยังป้ายแดงอยู่ครับนะ เออ ไปเรื่อยๆ ลักษณะรถขุดถ้าทำงานหนักอย่างนี้ หมายถึงว่าเจอดินแข็งก็จะเชื้อเพลิงก็จะนิดนึงครับนะ 32 สาขาทั่วประเทศครับ สำหรับอาริยะ รถขุดแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับนะ ต้นฉบับ อ๋อ ก็จะดินแข็งก็จะดึงรอครับ ดึงรอ พอรถดำมาก็จะตักให้ ก็จะเลยเป็นสองเด้งไปเลยครับนะ รถวิ่งกันสามคันก็ช้าหน่อยครับนะ ถือว่ามีความแข็งแกร่งและก็อึดทนสูงเหมือนกันสำหรับ kobelco ครับนะ ใช้กันยาวๆ รุ่น 11 ก็ประหยัดเชื้อเพลิงครับนะ ถ้าเทียบกับรุ่น 8 แต่รุ่น 8 ใช้มิตซู โอ้ ดินจะหายากก็ล้วงมาสต็อกไว้ก่อน แล้วค่อยตักใส่ครับ รอรถดัมป์มาพี่น้อง ช่วงนี้เปิดฤดูกาลก็ลุยกันแล้ว หน้าหนาว <laughs> พฤศจิกาครับนะ พฤศจิกา ปลายพฤศจิกาก็เริ่มลุยกันแล้วนะ อ๋อ ซีรีส์ 500 ครับนะ เมกา เขาฮิตกันนะ JO8C นี่ มี JO8C JO8E นี่ครับ สต็อกไว้แล้ว <laughs> คือตักไว้แล้วนะพี่น้อง ค่อยๆ ขูดไว้แล้วก็มาก็ตักใส่ แป๊บเดียวครับก็จะเต็ม สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจ kobelco อาริยะจัดให้ 140 LC รุ่น 11 หรือจะเป็นเจ้ามาร์ค 10 YN 15 หรือจะเป็น SM ครับนะ SM ที่ไม่มีไฟท้ายนะพี่น้อง แล้วก็ 75 นะ 3 ตันครึ่ง รถเล็กก็มีนะครับ รถขุดซีเมนต์ โอ้ นับเอานะว่ากี่ตักนะ ช่วงนี้ก็วิ่งสามคันน่าจะไม่ถึง 100 เที่ยวครับนะ น่าจะได้ 60-70 เที่ยว เอา ซีรีส์ 500 ครับ ไปแล้ว อึ๊บ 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 แรงดีครับนะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ